ถนนศรีสะเกษ อุบลราชธานี ขาเข้าตัวเมืองจังหวัดศรีสะเกษ กิโลเมตรที่ 7 อยู่ในเขตตำบลหนองแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ เมื่อเวลา 4:30 น.ของวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2535 ณ กิโลเมตรที่ 7 แห่งนี้ เกิดอุบัติเหตุ รถปิกอัพยางแตกพลิกคว่ำลงข้างทาง หนึ่งในผู้ประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิต คือนักร้องลูกทุ่งหมอลำที่กำลังมีชื่อเสียงโด่งดังในขณะนั้น ฮันนี่ ศรีอีสาน หรือชื่อจริงของเธอก็คือ สุพิน เหมวิจิตร เจ้าของบทเพลงดัง น้ำตาหล่นบนที่นอน วอนพี่มีรักเดียว สาวกาฬสินธุ์ ฮันนี่ ศรีอีสานเกิดเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2514 ที่อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ ในตอนที่ฮันนี่ ศรีอีสานอายุได้ 15 ปี เธอเริ่มเข้าสู่วงการหมอลำ ต่อมาในปีพ.ศ. 2534 เธอก็เริ่มบันทึกเทปในอัลบั้มชุดแรก น้ำตาหล่นบนที่นอน โดยการชักชวนของดาวบ้านดอน ส่วนฉายาฮันนี่ ศรีอีสานได้มาจากในขณะนั้นฮันนี่ภัสสรบุญเกียรติกำลังโด่งดัง จึงได้นำชื่อเล่นของฮันนี่ภัสสรบุญเกียรติมาตั้งชื่อในวงการบันเทิงให้กับสุพินเหมวิจิตรเป็นฮันนี่ ศรีอีสาน ชีวิตนักร้องลูกทุ่งหมอลำของฮันนี่ ศรีอีสานกำลังรุ่ง เธอมีงานติดต่อมาอย่างไม่ขาดสาย แต่ทุกอย่างก็ต้องจบลงในเช้ามืดของวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2535 รถยนต์ที่ฮันนี่ ศรีอีสานนั่งมาหลังจากจบการแสดงคอนเสิร์ตที่อำเภอปรางกู่ จังหวัดศรีสะเกษ ประสบอุบัติเหตุยางแตก รถพลิกคว่ำที่กิโลเมตรที่ 7 ก่อนถึงตัวเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ถนนเส้นศรีสะเกษอุบลราชธานี อุบัติเหตุในครั้งนี้ทำให้ฮันนี่ ศรีอีสานคอหักเสียชีวิตณจุดเกิดเหตุข้างทางบริเวณทุ่งนาของชาวบ้าน ฮันนี่ ศรีอีสานเสียชีวิตในวัยเพียง 21 ปีเท่านั้น การเสียชีวิตของฮันนี่ ศรีอีสานสร้างความตกตะลึงและช็อกวงการนักร้องลูกทุ่งหมอลำเป็นอย่างมาก แฟนคลับต่างเสียใจและไว้อาลัยในการจากไปของเธอ มีการสร้างศาลเล็กๆไว้ตรงจุดเกิดเหตุที่ฮันนี่ศรีอีสานประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต มีคนมากราบไหว้และขอโชคขอลาภ ผลปรากฏว่ามีคนได้โชคได้ลาภถูกหวยรวยเบอร์กันไปบ่อยครั้ง หลังจากนั้นก็มีคนเดินทางมากราบไหว้ขอโชคขอลาภอยู่เป็นประจำ จากศาลฮันนี่ศรีอีสานเล็กๆ ก็ขยายใหญ่ขึ้นและสวยงามกว่าเดิม จะสังเกตเห็นได้ว่าผู้คนในพื้นที่ที่สัญจรขับรถผ่านบริเวณหน้าศาลของฮันนี่ศรีอีสานจะบีบแตรรถตลอด จากวันที่ฮันนี่ศรีอีสานเสียชีวิต จนถึงปัจจุบัน ยังคงมีการทำพิธีจัดการแสดงคอนเสิร์ตอยู่เป็นประจำในวันครบรอบที่เธอเสียชีวิต มีเรื่องเล่าขานจากชาวบ้าน ว่ามีคนขับรถผ่านบริเวณศาลของฮันนี่ศรีอีสาน ประมาณตี 1หรือตี 2มีคนเห็นเหมือนเวทีคอนเสิร์ต มีแสงสีเสียง แต่ต่อมาก็มีคนบอกว่าบริเวณนั้นคือศาลของฮันนี่ศรีอีสาน และไม่มีการแสดงคอนเสิร์ตแต่อย่างใด ยังมีเรื่องเล่าที่ชวนขนหัวลุกอีกหลายต่อหลายเรื่องที่เกี่ยวข้องกับฮันนี่ศรีอีสาน อย่างเช่น เมื่อตอนที่เธอเพิ่งเสียชีวิตใหม่ๆ ใครที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับศพของเธอ และนำทรัพย์สินของเธอไป ก็จะมีอันเป็นไปทุกราย ในช่วงปีพ.ศ. 2558 พี่สาวของฮันนี่ศรีอีสานได้ออกมาบอกว่า น้องสาวฮันนี่ศรีอีสานมาเข้าฝัน แล้วบอกว่าอยากกลับบ้าน จึงได้มีการสร้างศาลขึ้นที่บ้านเกิดของเธอ และทำการเชิญดวงวิญญาณของฮันนี่ศรีอีสานกลับบ้านเกิด ว่ากันว่าต้องทำพิธีเชิญดวงวิญญาณถึง3 ครั้งด้วยกัน แต่ชาวบ้านในพื้นที่ที่ฮันนี่ศรีอีสานประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ก็ยังเชื่อว่าดวงวิญญาณของเธอยังอยู่ที่ที่เธอเสียชีวิต หากท่านใดอยากจะมาไหว้ขอโชคขอลาภกับฮันนี่ศรีอีสานก็มาได้ที่ถนนเส้นศรีสะเกษกันทรารมอุบลราชธานีขาเข้าเมืองจังหวัดศรีสะเกษกิโลเมตรที่ 7 ศาลของฮันนี่ศรีอีสานยังคงตั้งอยู่ณจุดที่เธอเสียชีวิต เมื่อถึงศาลของฮันนี่ศรีอีสานจะได้ยินเสียงเพลงที่เธอขับร้องเปิดอยู่ตลอดวัน มีคนคอยดูแล ดอกไม้ธูปเทียนมีวางจำหน่ายบริเวณใกล้ๆศาลของฮันนี่ศรีอีสาน นี่คือเรื่องราวของนักร้องลูกทุ่งหมอลำผู้ล่วงลับกว่า 30 ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากไม่เชื่อก็ไม่ควรจะลบหลู่